สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะในคาบวิชาภาษาไทยนะคะ คุณครูก็จะมาสอนเรื่องอักษรย่อค่ะ เด็กๆเคยได้ยินคำนี้ไหมคะว่าอักษรย่อ อักษรย่อเนี่ยมันคืออะไรและเขาใช้กันยังไงนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ อักษรย่อนะคะ อักษรย่อคือ อักษรที่ใช้แทนคำเต็มนะคะ ซึ่งมักจะเป็นคำหรือคำศัพท์เฉพาะที่ยาวๆนะคะ เพื่อใช้สื่อสารที่รวดเร็วและกระชับนะคะ อาจใช้ในการพูดและการเขียนนะคะ ทั้งนี้นะคะ ควรใช้ในกลุ่มผู้รับสื่อสารที่เข้าใจในอักษรย่อนั้นๆด้วยนะคะ เมื่อใช้อักษรย่อแทนคำเต็มนะคะ อักษรย่อโดยจะมีเครื่องหมายกำกับนะคะ คือเครื่องหมายจุดนั่นเองนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าเครื่องหมายมหาภาคนะคะ การอ่านอักษรย่อนะคะ ต้องต้องอ่านคำเต็มทุกคำนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเขียนแบบย่อๆนะคะ แต่เวลาเราอ่านนะคะ เราจะต้องอ่านด้วยคำเต็มของคำนั้นๆนั่นเองค่ะโอเคค่ะ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วนะคะว่าอักษรย่อคืออะไรนะคะ งั้นเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะว่าอักษรย่อที่คุณครูยกตัวอย่างมาเนี่ย เด็กๆจะรู้จักกันบ้างหรือเปล่านะคะตัวตัวอย่างแรกนะคะ ทอจุด ทอจุดเด็กๆก็เคยเห็นกันบ่อยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นอักษรที่ใช้กันประจำประจำเลยเนาะ ทอจุดก็ย่อมาจากถนนนั่นเองนะคะ ส่วนจอจุด อันนี้ก็เห็นบ่อยมากๆเลยเวลาเราสั่งของออนไลน์หรือว่าแบบเขียนอะไรอย่างนี้นะคะ จอจุดก็ย่อมาจากจังหวัดค่ะ ต่อมาเลยต่อมาเลยนะคะ อจุดค่ะ ย่อมาจากอำเภอ ตอจุดนะคะ ย่อมาจากตำบลนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะมจุดมจุดมจุดเวลาเราเรียนมหาลัยใช่ไหมคะเราก็จะบอกว่าอ่านักเรียนคะเด็กๆคะอ่าเราไปมกันหรือยังคะคำว่ามจุดนะคะมจุดจะย่อมาจากมหาวิทยาลัยนั่นเองนะคะส่วนรอรอจุดนะคะรอรอจุดจะย่อมาจากโรงเรียนนั่นเองนะคะแต่ถ้าเป็นรอจุดรอจุดจะย่อมาจากโรงแรมนะคะถ้าเด็กจุดผิดนะคะความหมายของคำก็จะเปลี่ยนทันทีเลยนะคะอันนี้นะคะต้องระวังเป็นอย่างมากนะคะในการเขียนตัวอักษรนะคะในการเขียนอักษรย่อนะคะต้องระวังนะคะ ทอจุดทอจุดทอสอทอจุดนะคะสอทอจุดจะย่อมาจากกระทรวงศึกษาธิการค่ะส่วนมทจุดจะย่อมาจากกระทรวงมหาดไทยนะคะ ต่อมานะคะพอจุดสอจุดเด็กๆก็ใช้กันในชีวิตประจำวันกันเยอะมากๆเลยนะคะพอจุดสอจุดจะย่อมาจาก พุทธศักราชนั่นเองนะคะส่วนคอจุดสอจุดจะย่อมาจากคริสตศักราชนะคะเป็นปีของฝรั่งเนาะส่วนพอพอจุดสอจุดเป็นปีของไทยเรานั่นเองนะคะ ต่อมาเลยนะคะต่อมาเป็นเดือนบ้างค่ะเมจุดยอจุดนะคะจะย่อมาจากเมษายนนะคะส่วนมิจุดยอจุดจะย่อมาจากมิถุนายนนั่นเองค่ะดอจุดชอจุดจะย่อมาจากเด็กชายและดอจุดยอจุดจะย่อมาจากเด็กหญิงนั่นเองนะคะคำบางคำอะค่ะเป็นคำที่เด็กๆใช้กันอยู่แล้วนะคะซึ่งความหมายก็จะเป็นเด็กๆก็จะรู้กันอยู่แล้วนะคะในบางคำเนาะ นอจุดสอจุดนางสาวนะคะส่วนสอจุดสอจุดจะย่อมาจากสมาชิกผู้แทนราษฎรนะคะคำนี้นะคะเด็กๆเคยเจอในบทเรียนแล้วใช่ไหมเอ่ย ผอ.จุดย่อมาจากผู้อำนวยการนะคะ ส่วนครม.จุดย่อมาจากคณะรัฐมนตรีค่ะ ต่อมาเลยนะคะ ต่อมาเป็นกทม กทมย่อมาจากกรุงเทพมหานครนะคะ ส่วนอบจ อบจจะย่อมาจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ ส่วนคำว่าอบต ที่เด็กๆเจอในบทเรียนนะคะ จะย่อมาจากองค์การบริหารส่วนตำบลนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ต่อมาเป็นสพท สพท ย่อมาจากคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนั่นเองค่ะ ต่อมา ต่อมานะคะ ต่อมาเป็นตัวย่อแบบเวลาเนาะ แปดจุดหนึ่งห้า น จุดนะคะ จะเป็นการบอกเวลาเนาะ จะย่อมาจาก แปดนาฬิกาสิบห้านาทีนั่นเองค่ะ อ่า อันนี้นะคะนี่จะเป็นการย่อแบบระยะทางเนาะ เก้าสิบ กม.จุด slash ชม.จุดนะคะ เป็น เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองค่ะเด็กๆ อ่าเมื่อเด็กๆเรียนเนื้อหาทั้งหมดไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะ การบ้านก็คือให้เด็กๆสรุปเนื้อหาในหัวข้อต่อไปนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ อักษรย่อคืออะไรนะคะ และสองนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ยกตัวอย่างคำที่เป็นอักษรย่อนะคะ พร้อมบอกความหมายมาทั้งหมด ยี่สิบ คำนะคะ ให้เด็กทำในสมุดปกแข็งนะคะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเขียนอักษรย่อตรงกลางเลยนะคะ แล้วก็ ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ จบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคาบหน้าวันพฤหัสนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆทุกคนนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆตั้งใจเรียนด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ